ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะนี่คือกล่องบรรจุเหรียญอ่ะส่งมาจาก จังหวัด บุรีรัมย์นักสะสมที่นั่นก็เคยส่งเหรียญมาแล้วแหละเขาเคยส่งเหรียญมาให้ป.ปลาจำไม่ได้ว่ากี่ครั้งนะแต่ก็เคยส่งเหรียญมาเนี่ยที่หลายคนหลายท่านว่าถามว่าช่องของป.ปลารับซื้อเหรียญจริงไหมรับซื้อเหรียญอะไรบ้างบางทีป.ปลาก็อาจจะไม่มีเวลาตอบเพราะต้องตอบหลายขั้นตอนแล้วก็เนี่ย เอฟ ซี ฮะดูที่ที่อ่าเนี่ยส่งมาจากต่างจังหวัดนะมาถึงช่องของป.ปลาอันนี้ป.ปลาได้ได้ทำการเปิดเป็นรอบแรกแล้วเพราะว่าเขาจะเปิดยากนิดนึงเนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี นะเดี๋ยวป.ปลาเปิดรอบแรกแล้วป.ปลาดึงออกเลย ซื้อเหรียญจริงไหม เอฟ ซี ฮะเนี่ยมาดูป.ปลาเปิดกล่องนะครับกล่องนี้ส่งมาจากต่างจังหวัดทางนั้นแหละ เอฟ ซี ก็ลองต้องต้องลองเชื่อมั่นนะฮะลองเชื่อมั่นในช่องของป.ปลาสักครั้งหนึ่งก่อนนะส่งเหรียญมาไม่จำนวนไม่มากก่อนก็ได้ฮะนะส่งเหรียญมาจำนวนไม่มากก่อนก็ได้เอาง่ายๆเลยใครที่ถามว่าช่องของป.ปลารับซื้อเหรียญจริงไหมเนี่ย เรา เอาง่ายว่าเราติดต่อช่องช่องของป.ปลาได้ครั้งแรกก็ถือว่าเด่นแล้ว เอฟ ซี ฮะนะหนึ่งขั้นตอนที่จะแสดงว่าป.ปลารับซื้อเหรียญจริงไหมนะเริ่มเริ่มเข้าทยอยอ่าเข้าเครือข่ายรับซื้อเหรียญจริงแหละนะหากเรา add ไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วมีแอดมินคอยตอบรับช่องของป.ปลามีแอดมินคอยคอยต้อนรับอยู่ เอฟ ซี ฮะทั้งซื้อแล้วก็ขายเหรียญเนาะอ่า add ไลน์เพิ่มเพื่อนติดแล้วลองลองส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบประเมินราคานะโอเคไหมตามนั้นเนาะอ่าแล้วก็เราก็ทยอยส่งเหรียญมาคุยกับแอดมินรู้เรื่องก็ทยอยส่งเหรียญมาทีละน้อยก่อนครั้งแรกไม่ต้องส่งเยอะหากไม่ไว้ใจนะก็มีวิธีเดียวเนาะถึงป.ปลาจะตอบไปว่ารับซื้อจริงครับรับซื้อจริงครับอ่าตรงนั้นก็คงจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละ นะเนี่ยดูเหรียญนะ เอฟ ซี ฮะนักสะสมต่างจังหวัดนี้มาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะเขาก็ส่งมาแบบนี้แหละครั้งแรกๆเขาก็เสี่ยงเสี่ยงว่าช่องของป.ปลาจะมีตัวตนจริงไหมรับซื้อจริงไหม เอฟ ซี ฮะเขาก็เสี่ยงเหมือนกันแต่เสี่ยงครั้งแรกไม่มีนักสะสมท่านใดก็ส่งเหรียญมาเยอะ นะเขาจะทยอยส่งมาโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้ เอฟ ซี ฮะมีเหรียญหลักๆอะไรกันบ้างป.ปลาจะลองเลือกดูให้ก่อนเนาะก็ เลือกระวางเลยนะ เอฟ ซี ฮะเนาะ เอฟ ซี ทางบ้านจำไว้นะเวลาป.ปลาวางเหรียญไปปุ๊บเนี่ยจะได้รู้ว่าเหรียญไหนรับซื้ออันไหนเหรียญเป็นยังไงโอเคไหมฮะอันไหนมีปัญหาตรงไหนป.ปลาจะบอกไปอ่ะเหรียญเนี่ย เอฟ ซี ฮะรับซื้อนะเรารับซื้อบอกทางด้านราคาไม่ไหวหรอกนะ เชื่อมั่นในช่องของป.ปลาฮะไม่เคยรับซื้อเหรียญราคาถูกไปกว่าท้องตลาดอยู่แล้วป.ปลาตอบไม่ไหวจริงๆทางด้านราคาหมดนี่พอดีไม่ต้องได้ดูเหรียญหลักแรกๆดูในช่องของป.ปลาเปิดกล่องนะให้ท่านได้รู้ว่าช่องของป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรกันก่อน เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ป.ปลารับซื้อเนี่ยอ่ะ เหรียญหนึ่งบาทที่เรียก ดับเบิลยู เอช โอ อ่ะเนี่ยหนึ่งเหรียญละอ่ะดูจำไว้นะฮะแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยน้องป.ปลาไม่เลือกแล้วอันนี้จะเป็นเหรียญอ่า รู้สึกจะเป็นเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกเนี่ย เอฟ ซี ฮะเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกทุกวาระนะฮะป.ปลารับซื้อราคาแตกต่างกันไปเล็กน้อยสำหรับเหรียญยี่สิบบาทอ่าเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกโอเคเนาะห้าสิบบาทที่ระลึกแล้วก็ อันนี้จะเป็นเหรียญอ่าเนี่ยรับซื้อแล้วนะฮะตรงนี้วางไว้นะนะอ่าอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะก็มีทั้งวาระที่ราคาแทบจะไม่เกินหน้าเหรียญเท่าใดนักนะโอเคไหมอย่างนี้ก็ได้เพิ่มมาหน่อยของอ่าขององค์พาห้าบาทที่องค์พา เอฟ ซี ฮะนะดูฮะดูฮะไม่ใช่ดูเหรียญฮะดูฮะ <laughs> ถุงมือปลาปลาขาดแล้วนี่แหละ เอฟ ซี ฮะไม่เปลี่ยนสักทีโอเคเนาะอ่ะห้าบาทที่ปลาปลารับซื้อมาหลังจากนั้นตรงนี้ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญห้าสิบบาทที่ลึกใช่ไหมอ๋อนี่เหรียญร้อยบาทเนี่ยห้าสิบบาทร้อยบาทปะปารับซื้อวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะปึ๊บอ่ะจะออกนอกกล้องไหมไม่ออกนะเนาะอ่ะเดี๋ยวดูต่อไปอันนี้หนึ่งบาทพญาครุฑ เอฟ ซี ฮะใครที่มีนะฮะพอจะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวปาถอดดูเลยดีกว่าหนึ่งบาทพญาครุฑฮะผ่านผ่านการใช้งานนะต้องดูสภาพด้วยเนาะเนี่ยอ่าสภาพเหรียญปะปาไม่มั่นใจว่าอืมเดี๋ยวว่ากันใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวแอดมินเขาเคลียร์ให้แต่ว่าหลักๆเลยไม่ผ่านอ่าผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะนะก็อย่างเงี้ยเนี่ยไร้ขาแว่นไงปารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะอ่าอย่างนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็ขอเป็นเหรียญสภาพเดิมๆแบบนี้ก่อนเนาะอันนี้ก็อาจจะขาดการรักษาเพราะเหรียญหลายปี เอฟ ซี ฮะปาปาเข้าใจนะนั้นก็ขอกันแบบนี้ก่อนเนาะอ่ะก็รับซื้อกันฮะหนึ่งบาทพญาครุฑพูดกันง่ายๆเนาะรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันรับซื้อฮะหลังจากนั้นมาดูอันนี้ห้าลอยไปคล้องคอ เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกเสด็จนิวัฒน์พระนครนะปะปารับซื้อแต่ถ้าหากว่าติดห่วงมาแบบนี้แล้วก็จะมีร่องรอยฉะนั้นก็ราคาจากผ่านการใช้งานเคยรับซื้อกันยกตัวอย่างนะฮะเหรียญละอ่าห้าสิบก็อาจจะลดราคาลงไปเพราะก็ติดห่วงเราต้องต้องถอดออกไหมอะไรไหมเนี่ยนะก็ยังไงดีราคาก็อาจจะไม่สูงเท่าผ่านการใช้งานธรรมดาปะปารับซื้อฮะหนึ่งบาทเสด็จนิวัฒน์พระนครนะโอเคเนาะอันนี้เป็นอะไรเหรียญยี่สิบบาทยี่สิบบาทที่ระลึกธรรมดา เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญอ่าวาระย่อยๆอย่างนี้ก็ราคาก็จะอยู่กันที่ประมาณไม่ผ่านการใช้งานสภาพเดิมอย่างเงี้ยนะก็จะเริ่มกันที่เอาใช้คำว่าเริ่มยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนี้ดีไม่ดีถึงยี่สิบหกบาทด้วยบางเหรียญสภาพผิวแชมป์นะเป็นวาระย่อยๆนี่แหละนะ อ่าป๊าป๊าให้ฉายาสภาพผิวแชมป์ในช่องของป๊าป๊าเฉยๆอันนี้เป็นเหรียญสิบบาทที่ลึกอ่ะป๊าป๊ารับซื้อวางคู่กับยี่สิบบาทไว้นะโอเคไหมอันนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกวาระย่อยๆฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานอย่างนี้เราซื้อนะฮะสภาพขาวซีดผ่านฝนผ่านแดดมามากมายไก่กองอย่างนั้นระวังนะฮะขายไม่ได้นะฮะเพราะว่าไม่ผ่านการใช้งานสวยๆอย่างเงี้ยราคาก็จะอยู่กันที่เหรียญละสิบสาม สิบสี่ สิบสองบาทเท่านั้นเองฉะนั้นสภาพขาวซีดนะอ่าทางเราอาจจะไม่ได้รับก็ได้เพราะเราส่งต่อค่อนข้างยากยาก เอฟ ซี ฮะป้าป๋าบอกให้เนาะอ่ะมาดูเหรียญอะไรกันเอ่ยอันนี้เป็นยี่สิบบาทที่ระลึกนะอ่ะตรงกล้องไหมเอ่ย อันนี้ก็ยี่สิบบาทที่ลึกวาระย่อยๆนะฮะยี่สิบบาทที่ลึกวาระย่อยๆนะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจอันนี้ก็วาระย่อยๆ เอฟ ซี ฮะอ่ะหมดหรือยังเอ่ยอ่ะอันนี้จะเป็นห้าสิบบาทที่ลึกเนี่ยห้าสิบบาทที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมปะปารับซื้อเนี่ยอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเวลาจะยาวไกลเกินไปเอาวางไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นเหรียญอ่ะหนึ่งบาทสามรอบฮะดูแล้วก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วนะฮะอ่าแต่เจ้าของเดิมเขาเนี่ยเดิมๆเนี่ยเป็นเหรียญที่อ่านักสะสมเขานิยมไงเขาก็จะหาซองหาเมาส์ใส่ไว้โอเคนะฮะหนึ่งอ่ะสามรอบปะปาก็รับซื้ออยู่ในชุดหนึ่งบาทที่ลึกเช่นเดียวกันตรงนี้เนี่ย เอฟ ซี ฮะวาระย่อยๆนะฮะสิบบาทเขามีสภาพใหม่สวยงามอย่างนี้นะอ่ะเนี่ยปะปารับซื้อโอเคเนาะอันนี้ก็มาดูอ๋ออันนี้ก็เป็นอ่าเสด็จวัดพระนคร เอฟ ซี ฮะเสด็จวัดพระนครเช่นเดียวกันปะปาวางไว้อ่ะปะปาไม่เปลี่ยนถุงมือนะฮะใช้เดิมๆไปก่อนให้จบคลิปไปเลยเนาะนี่ก็เป็นยี่สิบบาทที่ลึกอยู่ในชุดนี่แหละ เอฟ ซี ฮะยี่สิบบาทที่ลึกกว่าละย่อยๆอ้าวเรามีตรงนี้อีก เอฟ ซี ฮะมีเสด็จในอีกอ่าสามรอบอีกหนึ่งเหรียญอ่าวางไว้ตรงนี้หนึ่งบาทที่ลึกนะฮะอ่าอันนี้หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะโอเคไหมถึงแม้ว่าราคาจะไม่แรงถึงระดับพันระดับหมื่นก็ตามปอปาก็ซื้อขายเหรียญที่ยังหาพบเจอได้ง่ายหลักๆเลยนะฮะเนาะอ่ะใครที่มีนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเดี๋ยวมาดูซิว่ามีความพิเศษเลยไหมถ้าไม่มีความพิเศษ เอฟ ซี ห้าก็เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเนาะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดอ่าน่าจะเป็นรูปแบบพระเศียรพระเศียรโต เอฟ ซี ฮะเนี่ยรูปแบบพระเศียรโตดูให้ดีนะฮะพระเศียรเล็กเขาจะแตกต่างจากนี้อันนี้เป็นพระเศียรโตนะฮะอ่ะถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ไม่ผ่านการใช้งานก็จะอยู่กันที่ดูตามสภาพ เอฟ ซี ฮะถ้ามาในในถุงตะกั่วกระสอบตะกั่วก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละสิบบาทสิบเอ็ด สิบสองบาทแต่ถ้าออกมาแล้วก็ไม่ถึงนะฮะไม่เกิน เจ็ดแปด บาทเพราะว่ายังไงเหรียญที่ออกมาจากถุงตะกั่วแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมาโดนอากาศนึกออกไหมฮะราคาก็จะ drop ลงเยอะเลยแหละอ่ะผ่านการใช้งานเหรียญละสองบาทฮะไม่ผ่านการใช้งานดูตามสภาพโอเคไหมหนึ่งบาทหลังวัดผ่านการใช้งานเหรียญละสองบาทดูให้ชัดเจนนะฮะจะต้องถามไหมว่าทำไมเราซื้อถูกจังอ๋อเขาผลิตออกมาราวสักสามกับสี่ร้อยล้านเหรียญ เอฟ ซี ฮะเชื่อปะปานะเชื่อปะปานะฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นตรงนี้เป็น อ๋อเราได้ได้โอ้นี่เหรียญก็สวยขึ้นมา เอฟ ซี ฮะนี่คือหนึ่งบาทปีห้าร้อยเนี่ย นะปีพศสองพันห้าร้อยได้มาอีกหนึ่งเหรียญโอเคเนาะหลังจากนั้นอันนี้เป็นอาสิบบาท สองสี่ที่ระลึกได้รับความนิยมติดอันดับที่หนึ่ง เอฟ ซี ฮะหนึ่งบาทธนาคารไทยแห่งแรกหรือว่าหนึ่งบาทอ่าโทษทีสิบบาทสิบบาท สิบบาทสองสี่ที่ลึก เอฟ ซี ครุฑธนาคารไทยแห่งแรกโอเคฮะปะปารับซื้อที่วางไว้แรกๆเนี่ยรับซื้อทั้งหมดเลยนะเนี่ยนะรับซื้อทั้งหมดเลยสงสัยเหรียญเจ้านี้จะรับซื้อทั้งหมดนั่นแหละนะเพียงแต่ราคาแตกต่างกันไป เอฟ ซี ฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญอ่าวาระเดียวเลยใช่ไหมไม่เป็นอ่านี่คือสิบบาทนิกเกิลที่ระลึกโอเคไหมเนี่ยอ่าปะปารับซื้อนะฮะเนี่ย อ่ะโอเคเนาะวางไว้หลังจากนั้น ตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ยอะไรกันเอ่ยเนี่ยเดี๋ยวดูซิ อันนี้เป็น เป็นห้าสิบสตางค์อ่ะห้าสิบสตางค์เป็นแบบไหนเอ่ยอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะไม่มีความแปลกอะไรห้าสิบสตางค์ธรรมดา เอฟ ซี ฮะวางไว้ก่อนฮะห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ย เอฟ ซี ฮะ ผ่านการใช้งานไปแล้วเนี่ยเราแทบจะขอแบบให้แลกเท่าหน้าเหรียญแต่ว่าถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็รับซื้อราคาถูกมากเลยเพราะวงการเขาไม่นิยมแต่ปาปานั้นซื้อมาเพื่อเอามาแบ่งปันเสี่ยงแบ่งปันนึกออกไหมฮะผลิตออกมามาก เยอะเลยแหละหลายหลายล้านเหรียญเลยก็ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆถ้ามีเหรียญหลักๆส่งมาก็ติดมาได้นะฮะไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ราวๆไม่เกินเหรียญละสองบาทนะเหรียญละบาทสองบาทประมาณนี้แหละผ่านการใช้งานแล้วนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะซื้อขายกันยากแต่ก็คุยกับแอดมินดูเอานะฮะชุดปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยนะผลิตมากที่สุดก็ยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์นะประมาณนั้นติดตามช่องของปาปาด้วยจะได้รู้ราคาเหรียญแล้วก็จำนวนการผลิตเหรียญอันนี้เป็น ปีอะไรเอ่ย เอฟ ซี ฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เสียดาย เอฟ ซี ฮะจะปลุกปั้นขึ้นไหมอีกไหมเดี๋ยวมาดูกันฮะเพราะว่าเชื่อเลยว่านักสะสมตั้งแต่ราคาลงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคงจะเก็บเงียบกันมีเหรียญสวยๆเยอะอยู่กับนักสะสมต่างจังหวัดเนี่ยนะปาปายังไม่กล้าประกาศรับซื้อราคาสูงเพราะแบ่งปันไปปัจจุบันวันนี้ยังแบ่งปันได้ราคาไม่สูงนะถ้าประกาศรับซื้อสูงไปก็จะติดขัดตรงที่เราแบ่งปันออกให้นักสะสมอีกครั้งหนึ่งสภาพ อาร์ เอฟ ซี ห้า ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะดูแล้วก็ผ่านการใช้งานมาบ้างนะแต่ว่าไม่ถึงขั้นรุนแรงโอเคเนาะอ่ะใครมีก็ติดต่อกับแอดมินดูนะฮะนะแต่ราคาไม่สูงปาปาบอกแล้วนะฮะปาปารับซื้อสภาพเดียวที่ผ่านก่อนหน้านี้มายี่สิบบาทเลยอะไรประมาณนี้พอมาระยะหลังแอดมินเขาก็คงจะขยับราคารับซื้อให้บ้างมั้งสำหรับเหรียญที่สภาพสวยงามนะปาปาเคยเจอนักสะสมหลายคนหลายท่านเลยนะนะแบบคล้ายๆว่าบอกไม่ผ่านการใช้งานไง นะแอดมินเขาก็ตีราคาสูงให้พอเหรียญมาถึง เอฟ ซี ฮะโอ้โหเหรียญขัดมาเล่นเสนื้อทองเหลืองนี่ ขาวนวลไปเลยพอปารู้สึกแย่กับตัวเองรู้สึกเสียใจว่าเอ๊ะทำไมเราต้องโดนนักสะสม ส่งเหรียญที่แบบนักสภาพผ่านการใช้งานแล้วบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยปาปาก็เลยตีราคาเดียวไปเลยนะแต่ว่าถ้านักสะสมมาประจำประจำยอมรับความเป็นจริงส่งเหรียญอื่นมาช่วยในปาปาก็แอดมินขยับราคารับซื้อให้นะ โอเคเนาะก็ใครที่ <laughs> ส่งเหรียญห้าสิบสตางค์หรือว่ายี่สิบห้าสตางค์เนี่ยอย่างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่แล้วยกตัวอย่างนะฮะกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะเวลาถ่ายรูปมาแล้วบอกแอดมินว่าไม่ผ่านการใช้ยกตัวอย่างนะสมมุติไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดเลยเอฟแอดมินห้าสามสิบเหรียญนะแอดมินก็ตีราคาไปให้แล้วนะถ้าหากท่านรู้ว่า เวลาส่งเหรียญจริงท่านเอาเหรียญผ่านการใช้งานส่งมาปะปาแนะนำให้แนบเงินไปอีกห้าสิบบาทนะฮะแอดมินเขาจะได้ส่งเหรียญกลับไปให้ <laughs> เจอหลายคน เอฟ ซี ฮะนี่แหละเลยทำให้ปะปาต้องรับเหรียญเนี่ย ราคาสภาพเดียวที่ผ่านมานะฮะเหรียญละยี่สิบบาทปะปาบอกแอดมินเลยว่าอย่าเล่นเลย อะไรที่สร้างปัญหากับช่องมากๆให้นักสะสมที่เขาจริงใจเก็บไว้ก่อนนะเราจะไม่สอนให้นักสะสมที่ เข้าเครือข่ายมันก็ว่าหลอกลวงนะนะ เอฟ ซี นะตอนส่งรูปมาประเมินราคาส่งเหรียญใหม่เปี้ยมาเลยพอส่งเหรียญจริงมาเป็นเหรียญขัด เอฟ ซี ฮะยังไงปอปาก็ดูออกทั่วไปเขาก็ดูออกปอปารู้สึกเสียความรู้สึกวันนั้นนะปอปายกเลิกเลยบอกแอดมินนะให้นักสะสมที่ยังไม่ได้ส่งนะเขาเก็บไปก่อนมีหลายคนหลายท่านถามมามากเลยพูดมากปอปารู้สึกเสียใจไง <laughs> โอเคเนาะอ่ะรายการเหรียญทั้งหมด เอฟ ซี ฮะ ปอปารับซื้อทั้งหมดเลยจะแคปหน้าจอไหวไหมหรือว่ารีกลับไปดูแล้วก็ไปนั่งจดใส่สมุด โอกาสน้อยมาก เอฟ ซี ฮะที่ผ่านมาย้อนหลังไปหลายปีโอกาสน้อยมากที่จะเห็นวงการนักสะสมเรารับซื้อเหรียญผลิตมากหาง่าย ตรงนี้ใช้คำว่าผลิตมากหาง่ายได้เลยนะถ้าจะไปเปรียบเทียบกับเหรียญห้าบาทปีสี่หกหรือว่าเหรียญตัวอย่างเนี่ยบอกเลยนะสมัยก่อนเนี่ย วงการสะสมเราเนี่ยเขาไม่เล่นหาเขาไม่รับซื้อกันง่ายๆโอเคนะวันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของเราฮะที่ได้นำเหรียญของท่านออกมาเผยโฉมหมุนเวียนเปลี่ยนมือในราคาไม่แพงเพราะยอดจำนวนการผลิตเยอะฉะนั้นวันนี้เราบอกตัวเองด้วยว่า รู้สึกโชคดีเหมือนกันที่เราได้ได้ได้ขายซื้อขายเหรียญระดับนี้กับช่องของปอปานะโอเคนะฮะอย่าบอกว่าตัวเองเลวร้ายว่าปอปารับซื้อเหรียญราคาถูกเพราะว่าเป็นเหรียญที่ ผลิตออกมามาก เอฟ ซี ฮะนะค่อนข้างจะมากเราพบเจอกันได้อยู่นะก็สังเกตดูเอา เนาะ เอฟ ซี เนาะอ่ะก็ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้าใจ ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่อ่าใครมีเหรียญแบบนี้ก็แอดไลน์เพิ่มเพื่อนปอปาจะขึ้นไลน์ช่องทางการติดต่อไว้ไม่ไม่ต้นคลิปเลยก็ประมาณท้ายๆคลิปน่ะนะเพราะปอปาจะพยายามประหยัดเวลาเวลา อ่าตกแต่งคลิปวิดีโอพร้อมกับไม่อยากจะให้มีตัวหนังสือนั้นมารบกวนสายตาบรรดาชาวนักสะสมที่เปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาโอเคเนาะรายละเอียดก็มีกันบ้างฮะนะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณเจ้าของเหรียญและก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ